สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ โทรศัพท์ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นรุ่น Xiaomi Redmi Note 7 นะคะ ลูกค้ามาเปลี่ยนฝาหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝาหลังเก่าของลูกค้านะคะ อันนี้เป็นฝาหลังเก่านะคะ ฝาหลังเก่าของลูกค้านะคะ แตกนะคะ เกิดจากการทำตกนะคะ หรือว่ากระแทกมานะคะ มันเลยทำให้ฝาหลังเนี่ยแตกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นฝาหลังใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่มีแตก ไม่มีรอยสีลอกนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเทียบกันให้ดูนะคะ ระหว่างฝาหลังเก่ากับฝาหลังใหม่นะคะ นี่นะคะ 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 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูสีของฝาหลังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนฝาหลังนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ